พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า หรือคาถาอิติปิโสเรือนเตี้ย ตั้งนะโม 3 จบ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ สวด 9 จบ พระคาถานี้มีพุทธคุณครอบจักรวาล ดีครบถ้วนทุกด้าน ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันภยันตรายและอุบัติเหตุต่างๆ เปลี่ยนจากหนักให้เป็นเบา จากร้ายกลายเป็นดี ป้องกันสิ่งชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจัญไรและอาถรรพ์ต่างๆ เสริมดวง เมตตามหานิยม เรียกทรัพย์ ลาภผล เพิ่มบุญบารมี เป็นที่รักแก่มนุษย์และเหล่าเทวดาทั้งหลาย ช่วยให้จิตสงบเป็นสมาธิ